ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของ Kengaming นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีเอาตั๋วดำฟรีนะครับผมก็ได้สองใบนะครับ ตอนนี้ตั๋วดำของผมมีอยู่ที่เอ่อเจ็ดสิบสามใบนะครับ ไหนเนาะ ตั๋วดำอ่านี่เจ็ดสิบสามใบนะครับ ซึ่งด้วงมาผมก็ยังไม่สุ่มผมจะเอากาลูนะครับ กดเข้าคำว่า <coughs> วิธีเอาตั๋วดำก็คือกดเข้าว่าศึกกลโกงนี่ครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าสู่นะครับ กดคำว่าเอ่ออันนี้นะครับไอสตอไออะไรวะเนี่ย เอ่อสโตวอลเวงนะครับ วลเวงนะครับสตอวลเวง จะมีอันนี้นะครับ จะมีเหมือนลูกกวาดนะครับ ให้แลกสองใบผมก็จะแลกเลยนะครับ หนึ่งใบ สองใบก็ได้มาแล้วนะครับ เป็นเจ็ดสิบห้าใบนะครับ จากเดิมมีเจ็ดสิบสาม วิธีได้ลูกกวาดนี่ก็แค่ผ่านด่านนะครับ แต่ผมไม่ผ่านด่านนี่นะ มันโหดเกินนี่นะครับ ตัวที่แพ้ก็จะลงไม่ได้นะครับ ผมก็โดนตบยับไปเลยนะครับ เห็นปะ ด้วงใครจะสุ่มก็สุ่มนะครับ แต่ผมคนหนึ่งอะไม่สุ่มอ่ะเดี๋ยว มีเนาะภารกิจนี่ภารกิจตรงนี้ครับ ผมก็รับนะ มันไม่มีนะครับตรงนี้ อาจจะสุ่มวงล้อโชว์ก็ไม่ได้นะครับ มันก็หมดไปแล้ว อ่ะใครอยากได้นะครับ ก็รีบมาหน่อยนะครับ วิธีลงด่านก็ใช้ไอ้กระป๋องสีม่วงนะครับ กระป๋องสีม่วงผมมีเท่าไหร่ กระป๋องสีม่วง เอามึงนะ กระป๋องสีม่วง กระป๋องสีม่วงมีอยู่ร้อยสามนะครับ ใช้รวมๆก็ แค่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับ แต่พลังก็สองล้านก็ผ่านชิวๆแล้วนะครับ อืม นี่มีอันนี้ด้วยโคตรคุ้มนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ลงต่อนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ มันลงได้ห้ารอบนะ นี่นี่เดี๋ยวให้ดู รีเซ็ต ดึงนะครับ นี่เห็นไหม มันได้ห้ารอบนะ เห็นป่ะ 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 เออ มันได้ห้ารอบก็ชิวๆไปครับ อ่าใบส่วนอันที่สองที่ผมจะเอาก็คืออันนี้ เอ่อ มันจะเป็นอันนี้นะครับ ผมก็นี่จะดองไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจัดแน่ๆครับ แต่กระป๋องผมหมดอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ